We are the world We are the children Hey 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 Not a problem เอาเอาเอาเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ยค้าง เอาค้างเฮ้ย What What is this What What เฮ้ย จุดจุดจุด จุด เฮ้ย ทำไมค้างอ่ะ เอ๊ะ อยู่ๆก็ค้างอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย นี่ผมจะเล่น ARAM แบบเสียงสองนะฮะ เสียงสองเป็นยังไง <coughs> เอาละครับท่านผู้ชม พบกับผมดีไม่ดีที่พิเศษกับ เอ่อ <coughs> วาย เกม League of Legends นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด ARAM เป็นการเล่นแบบเสียงสอง ตัวที่ผมเล่นนั้นก็คือ Fortune นั่นเอง <coughs> Come on baby และอะไรสีฟ้าๆนี่ของใครเนี่ย ดึงไปแล้ว ไม่โดนใคร ถามจริง ไอ้สีฟ้าๆนี่ของใครอ่ะ มันเท่มากเลยอ่ะนะ โอ้โห ชิงไปแล้วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงพอสมควรน่ะ เออ อ๋อ ของตานี่นะฮะ <laughs> ตานี่ปล่อยพลังนะฮะ ดำๆ สกรีนมันเป็นสีฟ้านะฮะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เริ่ม เริ่มมานี่กันหรือยังฮะ เริ่มหมั่นไส้กันหรือยังครับ โอ้โห ได้ first blood ด้วยนะ <coughs> ตัวนี้ต้องเป็นของฉัน ของฉันอย่างแน่นอน กูแฟดไปแล้ว กูยิงไปแล้ว กูลืมไป มันมีตายเกิดอะข้างบนว่ายังไง ของกู นี่ โอ้โห เป็นการใช้เสียงสองที่แบบ มันไส้อะหน้าทีว่า เอา เอาเหมือนเดิมไหม กลับมาเหมือนเดิมดีกว่านะฮะ ก็ได้คิวไปแล้วนะ สามตัว ตืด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  skin นี้เท่หรือเปล่าครับ แหม skin แปดบิตนะครับ ได้มาจากการลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ มีกันทุกอาทิตย์นะฮะ ท่านใดสนใจก็สามารถดูได้นะครับ ตาม นี่ฮะยิงไปแล้ว โดนหรือเปล่าของเราไม่แล้วกูจะเสียงสองทำไมอ่ะ ยิงไปแล้ว ยิงไปอีกทีอ่ะ skill ยิงยิงอีกดอกไม่นะไม่ เสียงสองอีกแล้ว เก็บดิเก็บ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 ไม่เก็บกูเก็บก็ได้อะ มึงแมวข้างหลังนู่นเออ ยิง ยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดมาเฉยเลย อือ อือ ตายเกิดมึงหมดแล้วใช่ไหม อ้าวหนีหนีหนีเอาเหรอเอาเหรอ เรียบร้อยนะฮะ double kill ไปครับ โดนดึงไปแล้วตายอย่างเขียดแน่นอนนะอ้าวเออโอเคจะเทพแค่ไหนก็ต้องมีรองเท้านะ อืม ไป แค่แมน แค่แมนแค่แมนโอ้ยชิดโดนดึง โอ้โห เพียงกระพริบตา เพียงกระพริบตาจริงๆนะฮะแม่ แค่แมนแค่แมนโอ้ยชิดโดนดึง โอ้โห โอ้โหเล่นกันยับเลยฮะใส่กันยับเลยตอนนี้ โอ้โหดึงมาแล้วครับจันหน้าว่ายังไงครับแฟดออกมาได้ครับ มีการกดปืนนะดึงนัดหนึ่งนัดหนึ่งศพเลยอือหือกดโล่ฮะบล็อกกันชิบหายไว้ผมกูจะวิ่งทำไมเดี๋ยวกูโดนดึง เลยฮะเลย นี่ โอ้โหโอ้โหดึงไปแล้วครับ นี่ฮะยิงอัดครับปัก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 อือหือ เนี่ยอันนี้ต้องของกูของกูแล้วเนี่ยอืม หน้าตาดี <laughs> หน้าตาดีเป็นอย่างนี้นี่เอง มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วเพื่อนมันโดดมาแล้วเพื่อนจัดเลยเพื่อนจัดเลยเพื่อนไม่เพื่อนจับมันนี่เพื่อน ร้องจะเป็นตาตาย นี่ไม่มีความเร็วอยู่ในอันนี้เลยฮะ ให้อาหารสัตว์ครับให้อาหารสัตว์แบบแบบแบบโปโลโปโล รู้สึกรู้สึก ทั้งทีมทั้งทีมนู้นจะเริ่มหมั่นไส้ผมแล้วนะฮะ ไม่ได้ครับต้องหลบหลบไว้นะหลบหลบไว้ <coughs> คือเล่น ARAM เนี่ยผมผมเซ็งอย่างหนึ่งคือ ชอบลืมตัวนะฮะงงไหม <laughs> ลืมว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหนนะฮะกดยิงยิงไปตัวเองอยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ วาร์ปกับฐานแปะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวมันดึง อันตราย <coughs> นะเริ่มมันไส้ครับเริ่มมันไส้เริ่มดึงมั่วแล้วหัวร้อน หัวร้อนเกมมิ่งนะฮะตายครับตายแน่นอนนะนี่เป็นไงโอ้โห โดดช้าไปนะน้องอัพไว้สองมันดีอย่างนี้นี่เอง เริ่มขึ้นบ้างนะเริ่มขึ้นบ้างนี่ขึ้นบ้าง แสดงให้เห็นว่าไอ้นี่คิวเยอะนะต้องรีบฆ่ามันนะเดี๋ยวมันเกิดนะ เอาดิเอาดิไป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  skill ผมพร้อมแล้วไป ฆ่ามันอุ้ยอุ้ย นั่นแหละ เป็นไงล่ะยิงชิง ตกใจตกใจตรงไหนตกใจตรงไหน <laughs> มันน่าตกใจตรงไหน เดี๋ยวต้องมีการสาดกระสุนกันเกิดขึ้นนะฮะ คาม่านี่ก็แบบ spoil กูจังเลยนะใส่โล่กูใหญ่เลย ดีแล้วนะฮะทำดีแล้วนะครับ นี่ฮะใส่โล่ใหญ่เลยนะ ไปใส่โล่แทงนู่นสิครับ คนที่จะบวกนู่นสิ ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> โดน โดนตวัด คุณเห็นท้องฟ้านั่นไหม คือมันเกิดขึ้นเร็วมากนะเมื่อกี้ครับ รู้สึกว่าจะ เกาะไอ้อะไรนะเกาะลูกหิมะมาแล้วก็ตวัดนะครับผมปิวไปนู่นเลยนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้คิวสักตัวเลยขอเอาคืนก่อน ปับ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 แม่งแฟดไปก่อนนะ ดึงไปแล้ว ทำไมไม่ไม่ ไม่มันดึงไปแล้วอยู่อยู่แค่นี้ ดึงไปก็ตายสิครับมา พูดเองตอบเองนะฮะ เอามาตอนนี้เริ่มเล็งฮะเริ่มเล็งผมแล้ว อุ้ยเลือดเหลือติดเดียวเลือดเหลือติดเดียว เอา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  นี่ไงนี่นะ นี่นะไม่ <laughs> ไม่ได้โดนติดพิษตาย อ้าว อย่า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  นี่เป็นไงเอาไปเลยนะฮะน้ำอมฤต เฮ้ยเฮ้ ตายไหมตายตายไอ้ตายตายกูก็ตาย เอา สู้มันสิสู้มันเออ หลังๆมาจะสู้ไม่ได้นะฮะแม่มีแต่ตัวถึกๆทั้งนั้นเลย ออกเกาะออกโล่มานี่รับรองสู้ยากนะฮะ อืมยิงไปแล้วครับตายเกิดงัดครับงัดนั่นแหละครับแม่กูเกิดพอดีไม่เห็น ว่ายังไงอะ อ้าวติดติดกลัวแล้วฮะ ซิงซิงว่ายังไงซิงซิงงัดแล้วกูอยู่ไหนกูอยู่นี่ ซิงซิงตายหายยังยัง ตัวนี้ ตัวนี้ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยดึงก็พลาดอุ้ย อุ้ย นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะตายซะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวโดดมาแล้ว โดดมาแล้วรับสิไปไปรับหน้าหน่อยลู่ลู่ลู่จะ skill ลู่ พูดอย่างเขาได้ยิน <laughs> พูดอย่างกับเขาได้ยินนะ อยู่ด้านหลังไว้นะ เพราะว่ามันล้วงได้นะอยู่หลังไว้นะกดตายครับ โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยเฮียเฮียเฮีย โอ้โหซิงซิงสุดยอดมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกอยู่ดีๆก็วิ่งเข้าไปเฉย เอาจริงดิ ทำไมอย่างนั้นน่ะ โอ้ มันวิ่งเข้าไปเองอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ <laughs> แหลกอ่ะแหลกแน่นอน โทษครับโทษทุกอย่างนะฮะ ตายเองฮะตายเองแต่แต่โทษนะ แต่เมื่อกี้มันเดินเข้าไปเองจริงๆนะเนี่ย โถ่เอ้ย เซ็งเลยอ่ะ เสียงสองทำไม เข้าไปวิ่งเข้าไปจัดการมันนั่นละนั่นแหละ จงมองข้าปัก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  ไม่เราไม่รู้จักกัน เราไม่รู้จักกันเอามาทำไมไอ้ มึงตายมึงตายอ้าว อ้าว นี่ฮะเหลือตัวเดียวแล้ว เขาเรียกว่าเปรี้ยวนะฮะ ไม่ได้อาบน้ำนี่มุกหรือเปลือกหอยโอเค ยิง ยิงเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะยิงสิครับ ยิงยิงยิงอ้าวอ้าว ทำไมกูไม่ได้คิว มันชิ่งนะตัวนั้นน่ะโอ้อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหแรงนี่ชิงแม่งเลย ไปแล้วครับ ให้ซิงไปฮะเราเรายิงเอาโดนดึง โอ้ย โอ้ย โอ้ยยิงยิงยิงนั่นแหละ นั่นแหละว่ายังไง ยิงมันสิยิงมันสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย <laughs> ตาย ตกไอตัวนี้มันอ่านว่าอะไรไอหน้ากากเนี่ยจินเหรอจริงจริง มันเกิดใครเกิดโอ้โหสิบห้าห้าเหรอถามจริง โอ้โห เรายังสิบ อ้าว อ๋อ <laughs> เท่ากันละตายเกิดเท่ากันละ โอ้อย่างนี้ก็ไอ้จริงไอ้จริงนี่ใช่ไหมจริงหรือไม่จริง จริงไม่จริงไม่รู้เลยฮะ ยิงไปแล้วปัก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  ตายครับตายแน่นอนนะ นี่ฮะให้เพื่อนบ้างนะครับ เออนี่นี่นะนี่นะ นี่นะตามมันไป ไอ้ นี่นะ โอ้ยจริงไอ้จริงฮะเราต้องแค่ไอ้จริง ชื่อเฮียอะไรไม่รู้ฮะแต่พูดว่าจริงนะฮะ จริงจริงจินจินอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ ไอ้จริงรับนี่ไปเอ้ยแรงพอสมควร ถอยกันถอยกันถอยกัน ถอยกันถอยกันถอยกัน จานหน้ากูโดนอีกแล้วนะฮะเหยื่ออารมณ์ฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้า ตาย อย่างนี้ต้องออกอาวุธลับแล้วนะฮะ จอเกาะเลย <laughs> ออกจอเกาะนะฮะออกอาวุธลับเนี่ยอย่างที่พูดไว้ครับเริ่มถึกแล้วนะฮะ สู้ไม่ค่อยจะได้แล้วนะไอ้จริงนี่ก็ยิงแรงเหลือเกิน เอาแล้วพวกพวกไปต่อ คลิปอยู่ไหนอ่ะ มินเนี่ยนอ่ะมินเนี่ยนอยู่ไหน ตัวเหลืองๆ เอาแล้วพวกพวกไปเลย <laughs> ไปเลย ไปเลยไปสิ รออะไรอีกแล้วไปสินี่มันสิบหกนาทีแล้วนะ เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผมไม่ยอมลงคลิป ยาวๆอย่างนี้เพราะว่าคอมผมไม่ถึงนะฮะ แล้วก็มัน render มาก็ห่วยแตกมากๆนะฮะไม่รู้พวกคุณ ดูกันได้ยังไงนะฮะ แล้วก็อีกอย่างครับเน็ตโคตรกากเลยครับอัดแต่ละคลิปนี่แบบโคตรพ่อโคตรแม่นานนะฮะ เป็นคำหยาบที่เข้าใจง่ายนะฮะ ตามฮะ เอาหมดอะกูยิงหมดอะอีจริงอีจริงตายนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ อย่าให้มันมาใกล้กู ยังไงก็ได้อย่าให้มันมาใกล้กู งัดดิงัด เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ ปอแปะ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  ดึงไปแล้วครับแหมเป็นการล่อเอานะฮะ อ้าวเข้ามาอย่างนี้สู่อ้อมกอดสู่อ้อมกอดสู่อ้อมกอด สู่อ้อมกอดนี่ฮะ เกิดใหม่หรือเกิดใหม่ก็ตายนะฮะถอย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  ช่วยเพื่อนซะหน่อย ยิงยิงชิ่งไหมชิ่งฮะโดนโดนด้วยแต่ไม่ตายนะ ไม่ตายโอ้อันตรายนะ ว่าไงครับคุณจริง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 ไหมล่ะจริง เหลือติดเดียว คนจริงจริงๆนะ เอาว่ายังไงครับตอนนี้โอ้โหคนจริงคนจริงตายไปแล้วนะโอ้มีการบวกกันข้าง ข้างบนฮะเปิดฮิวฮะนี่ฮะเคาะมาตายแน่นอนเพื่อนทิ้งอย่างนี้ มา ต้องสู้ครับต้องสู้ถึงจะชนะนะฮะ ฆ่ามันนี่ ใครบอกให้เต้นฮะใครบอกให้เต้น ตายไหมตาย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 ไม่ เหลือติดเดียว กูกูแฟดไปหาเลยเป็นไงนี่ โดนคนโดนคุณจริงคุณคุณซิงนะฮะ คุณซิงแม่งวิ่งไปหาเลยทีเดียว อ้าวอะไรอะไรครับพี่ชายอะไรครับพี่ชาย อะไรครับพี่ชายตายฮะ ไอ้เงี้ยยิง ชนะแน่นอนตานี้ อือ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  รีบครับรีบยิงรีบยิงรีบจบรีบจบคลิปยาวให้ขี้เกียจตัดเออเออ เออ อะไรอะไร ขอบคุณที่เขาโอ้ถุย ขอขอบคุณแบบถุยถุยถุย ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะชอบนะครับ มีคำหยาบคายนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ขออภัยนะณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นความมันที่อยู่ในตัวที่ส่งออกมานะครับ ขอบคุณครับ